นี่คือ C สามเก้าศูนย์ จากบราซิล เครื่องบินที่หลายชาติมองว่าเหนือกว่า C หนึ่งสามศูนย์ เจ ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเหตุผลที่หลายชาติมองเช่นนั้น ก็ด้วยเหตุผลหลัก สาม เหตุผล หนึ่ง C สามเก้าศูนย์ สามารถบรรทุกได้มากกว่า ซึ่ง C สามเก้าศูนย์ บรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุด ยี่สิบหก ตัน ในขณะที่ C หนึ่งสามศูนย์ เจ บรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุดประมาณ ยี่สิบ ตันเท่านั้น สอง C สามเก้าศูนย์ บินได้เร็วกว่า เนื่องจากใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน C หนึ่งสามศูนย์ เจ ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปทำความเร็วได้สูงสุดเพียงประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม C สามเก้าศูนย์ บินได้ไกลกว่า C หนึ่งสามศูนย์ เจ เมื่อบรรทุกน้ำหนักเท่ากัน สาม เหตุผลดังกล่าวทำให้ C สามเก้าศูนย์ เป็นที่นิยมมากในยุโรป มันถูกนำเข้าประจำการในฮังการี โปรตุเกส และมีคำสั่งซื้อจากออสเตรีย เช็ก เนเธอร์แลนด์ ส่วนในเอเชียมีเกาหลีใต้เป็นชาติแรกที่ได้มีการสั่งซื้อ C สามเก้าศูนย์